สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเราก็จะมาลองการทุบบล็อกแร่กันนะครับ ซึ่งจะเป็นแร่ใหม่นะ ผมจะลองทุบให้ดูนะครับว่า แร่แต่ละชนิดเนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรทุบบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูแร่กันก่อนนะว่ามีแร่อะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันปัจจุบันของจีนนะครับ เป็นเวอร์ชัน 1.5 แล้วนะครับ ไม่ใช่ 1.0 นะครับ ที่ผมยังเรียกเป็น 1.0 อยู่เนี่ย ก็เพราะว่าเกมนะครับ มันเป็น patch ใหญ่นะครับ patch 1.0 นะครับ ผมก็ยังเรียกติดปากว่าเป็น 1.0 อยู่นะครับ แต่ ตัวเกมในตอนนี้เป็น 1.5 แล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนเนาะ มา เดี๋ยวเรามาดูแร่ใหม่กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ เป็นแร่ใหม่เนาะ เพราะว่ามันมีคำว่าใหม่อยู่นะครับ ผมจะลองอ่านชื่อให้ดูนะครับ มันบอกว่าเป็น แร่ Star Energy นะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคือแร่อะไรนะครับ แต่ก็เป็นแร่ใหม่นะ เอาออกมานะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ นี่คือทองแดงนะครับ นี่ มันบอกว่า แร่โลหะผสมทองแดงนะครับ ตัวนี้ก็คือแร่ที่ยังไม่ได้กลั่นออกมาเป็นก้อนทองแดงอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไทเทใช่ไหม แร่โลหะผสมไทเทเนียมนะครับ นี่ตัวนี้เป็นแร่รุนโจมตีนะครับ ก็แร่ที่มันจะมีรูปสัญลักษณ์ที่เป็นรูปดาบ ตัวนี้คือ แร่รุนป้องกันนะครับ แร่รูนป้องกันนะ ตัวนี้ แร่ตัวนี้นะครับ ก็เป็นแร่รูนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันแปลออกมาไม่ได้ความเลยอะตอนนี้ <laughs> มันบอกว่าเป็นแร่รูนชนิดหนึ่งนะครับ มันจะเป็นรูปสายฟ้านะครับ แร่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแร่รูนอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น บล็อกแร่นะครับ บล็อกแร่ทองแดงเนาะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแร่บล็อกไทเทเนียมนะครับ ดูก็น่าจะรู้แล้วเนาะ ก็จะมีแร่อยู่ทั้งหมด8อย่างนี้นะครับ นี่เลย เราก็จะเอามาลองวางเรียงดูนะครับ แล้วก็จะมีบล็อกที่อยู่กับภูเขาไฟอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนาะ อีก2บล็อกนะครับ ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่ง วางผิด โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งในแพท 1.0 เนี่ย มันจะพบเห็นแร่พวกนี้ได้ตามพื้นดินเลยนะครับ ไม่ต้องขุดดินเนาะ นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็มี1จุดนะครับ แล้วก็ถ่านเนี่ย มันก็จะอยู่กับดินด้วยนะครับ เห็นไหม มา อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่งสังเกตตัวนี้คือแร่อะไรเอ่ยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับมันบอกว่าเป็นเครื่องจักรฝังนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้คืออะไรเดี๋ยวเอามาด้วยนะครับ แล้วก็แร่2อย่างนี้นะครับซึ่งอยู่กับภูเขาไฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็น แร่ดินลาวาที่ยังเดือดอยู่ตัวนี้ก็จะเป็นแร่ดินลาวาที่มันแห้งแล้วนะครับ ทุบแล้วมันจะเป็นลาวานะครับสำหรับบล็อกตัวนี้นะครับมันก็จะแห้งกลายเป็น บล็อกสีดำตัวนี้นะครับถ้า มันขึ้นมาบนดินเหมือนลาวานั่นแหละนะครับเวลามันขึ้นมาบนดินมันก็จะแห้งนะครับกลายเป็นก้อนดินนะครับ มันก็คือหินภูเขาไฟนะครับหรือว่า หินอัคนีพุนะครับ ก็ จัดอยู่ในพวก ดินภูเขาไฟมันแห้งแล้วนั่นแหละนะครับดินลาวาที่มันแห้งแล้วอ่ะ ถ้าวางไว้นานๆมันจะแห้งนะครับแต่ถ้าเราไปทุบมันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นลาวานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่บอกว่ามันคือ แร่โลหะอุ๊ยโอ้เหยียบแล้วไฟไหม้ <laughs> อย่างที่บอกนะครับว่าลาวามันยังไม่แห้งนะครับตัวนี้ ชื่อมันก็คือ เครื่องจักรฝังนะครับแร่ตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้เนาะ แร่ก้อนแรกนะครับก็ชื่อมันคืออะไร <laughs> ลืมชื่อนะครับมา ตั้งแต่อีเตอร์เหล็กขึ้นไปนะครับแร่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังจำได้อยู่นะครับทองแดงนะครับแร่ทองแดง อีเตอร์หินขึ้นไปนะครับ แร่ไทเทเนียมนะครับอีเตอร์เหล็กขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เป็นแร่รูนนะครับรูนโจมตีเนาะ อีเตอร์อะไรอ่ะทองแดงเหรอ จริงๆด้วยนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่คืออีเตอร์ที่ทำจากทองแดงนะครับ นี่ ใช้ขุดอ้าว หายเลย ใช้ขุดรูนโจมตีนะครับ ลองดู นี่นะครับเห็นไหม ตามนี้เลยเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูนป้องกันนะครับ ใช้อีเตอร์ทองแดงเหมือนกันเนาะ ตัวนี้เป็นรูนรูปสายฟ้านะครับ อีเตอร์ทองแดงเหมือนกันนะครับตัวนี้ อีเตอร์หินนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแร่ไทเทเนียมนะครับเป็นบล็อกไทเทเนียม ตัวนี้เป็นดินลาวาที่แห้งแล้วนะครับใช้มือเปล่าตีได้นะ ได้บล็อกด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นโลหะฝังนะครับ ก็ใช้ตั้งแต่แร่ทองแดงขึ้นไปนะครับ ทองแดงเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่าแร่ไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมเนี่ยจะเหนือกว่าทองแดงนะครับ ก็ จะลองไทเทเนียมให้ดู นี่คืออีเตอร์ไทเทเนียมนะครับเห็นไหม ขุดได้นะครับเห็นไหม ขุดได้นะครับ ตามนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการขุดแร่ใน patch 1.0 นะครับแร่ที่มันมาพร้อมกับ patch 1.0 นะ ก็ แบบนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับซึ่งถ้าผมอธิบายข้ามขั้นตอนไปก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ
พามพะรำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะรำพาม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 พะรำพาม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 